Okay, it's okay. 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 달콤한 초콜릿처럼 부드러운 아이스크림처럼 Want you, I like you. 네 맘이 나를 녹여 baby. 거짓말처럼 시작된 너와 나 Can't stop.
เสื้อสวยดีนะเฮ้ยกางเกงกางเกงตัวนี้ก็น่ารัก
เหมือนมีอะไรเข้า
เฮ้ย
ใช่เลย
ไหนอะ
ปั่นน้องโป่ง
ปั่นน้องโป่ง
ภารกิจปั่นน้องโป่งกติกาพิธีกรจะจับคู่กับแขกรับเชิญโดยแบ่งเป็นสี่ทีมแต่ละทีมจะต้องปั่นจักรยานจากจุดเริ่มต้นไปหยิบลูกโป่งณจุดที่กำหนดและปั่นจักรยานกลับมาพร้อมกับการเป่าลูกโป่งเมื่อถึงเส้นชัยจะต้องเหยียบลูกโป่งให้แตกทีมใดทำเสร็จก่อนทีมนั้นจะเป็นผู้ชนะในภารกิจนี้
มาเริ่มต้นกันที่คู่แรกของเรากันเลยดีกว่าครับ
เบรกเบรกเบรกก่อนเลยเบรกก่อนเลยเบรกก่อนเลย ไปดิ
ขึ้นเป่าเป่า ไปแล้วไปแล้ว ไปแล้วเร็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 ว มัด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 เลยมัดเลย
รอบแรกคู่ของอลันกับจอยเป็นฝ่ายชนะนะครับเราไปดูคู่ต่อไปกันเลยดีกว่าครับ
เขามาแล้วเร็วเร็วเร็ว เร็ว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  ชนะใสๆอ่ะ เร็วเร็ว
เร็วเร็วเร็ว ลูกโป่งตกพี่ตอนมา พี่ตอนเร็ว เร็วเหยียบเลย เหยียบเลย
รอบที่สองคู่ของพาร์ทกับเพลงเป็นฝ่ายชนะครับ และรอบนี้ก็เป็นรอบชิงชนะเลิศที่จะต้องมาแข่งกันครับว่าใครที่จะได้เป็นผู้ชนะในภารกิจแรกของวันนี้
โซ่โซ่อารัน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 
โอ้โหเขาเป่าเร็วมากเบรกเลยเบรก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 
โอ้
ขับรถขับรถ
จักรยานเอา เป่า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  อารันเร็วอารันอารันอารัน อารันแตกเลยแตกเลยแตกเลยอารัน อารันมีแตกเลยแตกเลยเออ เราเชียร์กันไป
เย้
และผู้ที่ชนะในภารกิจนี้ก็คือคู่ของอลันและน้องจอยนั่นเองครับ ช่วงหน้าอย่าพลาดรับชมภารกิจต่อไปของพิธีกรทั้งสี่และสาวๆวงไกอานะครับ